คุณผู้ชมน่าจะคุ้นๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ เมื่อรัฐบาลค่ะประกาศเดินหน้าขึ้นค่าแรงทั่วประเทศ 400 บาท ทำให้หลายภาคส่วนโดยเฉพาะกลุ่มเอกชนเนี่ยก็เรียงหน้าออกมาต้าน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจค่ะ เพราะว่าไม่ต่างจากในอดีตสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ขึ้นค่าแรง 300 บาททั่วประเทศ ไปดูกันค่ะว่ายุคนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น และทำไมค่าแรง 300 บาทจึงผ่านมาได้ ข่าวสดรีแคปวันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ หลังจากรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการกำหนดแนวทางเตรียมปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาททั่วประเทศ โดยจะทยอยปรับขึ้นเริ่มวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้ โดยจะขึ้นพร้อมๆกับการปรับฐานเงินเดือนข้าราชการระดับปริญญาตรีจาก 15,000 บาทเป็น 18,000 บาท และปวชเนี่ยปรับไม่น้อยกว่า 11,000 บาทค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ทำให้ภาคเอกชนแล้วก็กลุ่มนายจ้างเนี่ยออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยค่ะแม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะประกาศออกมาตรการเยียวยาโดยมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงการคลังและก็กระทรวงพาณิชย์เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเรื่องภาษีและการ upskill หรือว่า reskill ให้กับกลุ่มลูกจ้างด้วยค่ะ จนกระทั่งวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะมีวาระการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ครั้งที่ 5 ปี 2567 ประธานสภาองค์การนายจ้างพร้อมด้วยผู้แทนจากสภาองค์การนายจ้างทั้ง 16 สภาองค์การนายจ้างได้ยื่นหนังสือคัดค้านอีกครั้งหนึ่งโดยอ้างถึงเศรษฐกิจในประเทศที่ยังเปราะบางเงินเฟ้อค่าเงินบาทอ่อนและเหตุผลทางเศรษฐกิจอื่นๆที่ไม่พร้อมปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 400 บาทค่ะ สำหรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำล่าสุดนะคะประกาศใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 ค่ะแบ่งเป็น 17 กลุ่มจังหวัดอัตราค่าจ้างตั้งแต่ 330 บาทถึง 370 บาทน้อยสุดเนี่ยก็คือนราธิวาสปัตตานีแล้วก็ยะลาอยู่ที่วันละ 330 บาทส่วนที่สูงที่สุดนะคะก็คือภูเก็ตวันละ 370 บาทค่ะในขณะที่กรุงเทพและเขตปริมณฑลเนี่ยอยู่ที่วันละ 363 บาทค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าหากว่านำข้อมูลในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศนั่นก็คือ 300 บาทในช่วงปี 2555 ถึงปี 2556 จากนั้นเนี่ยก็ผ่านมาสู่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ประกาศขึ้นค่าแรงแบบแบ่งกลุ่มจังหวัดอีกหลายครั้งค่ะซึ่งเมื่อเทียบกับค่าแรงล่าสุดเมื่อต้นปี 2567 น่าตกใจนะคะว่าผ่านมา 10 ปีแรงงานไทยเนี่ยได้เงินเพิ่มวันละ 30-70 บาทหรือว่าเฉลี่ยเนี่ยได้เพิ่มแค่ 3-7 บาทต่อปีเท่านั้นเองค่ะย้อนกลับมาดูสถานการณ์ปัจจุบันค่ะที่หลายกลุ่มเนี่ยออกมาคัดค้านโดยข้ออ้างที่ยกมาเนี่ยก็แทบไม่ต่างจากสมัยที่ขึ้นค่าแรง 300 บาทเลยค่ะแต่ว่าหลังจากที่ขึ้นค่าแรง 300 บาททางด้านสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะได้เผยแพร่ข้อมูลว่าในช่วง 2 ปีหลังขึ้นค่าแรงเนี่ยไม่มีบริษัทล้มหายตายจากไปมากอย่างที่กล่าวอ้างแม้จะมีกลุ่ม SME ได้รับผลกระทบบ้างแต่ก็ไม่รุนแรงและไม่มีการย้ายฐานผลิตไปประเทศอื่นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ขณะเดียวกันค่ะเว็บไซต์สถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรได้มีการเผยแพร่ผลการวิจัยออกมาในลักษณะใกล้เคียงกันว่าผลกระทบด้านเศรษฐกิจเนี่ยไม่หนักเกินจะรับมือแต่ในทางกลับกันค่ะกลุ่มแรงงานเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยยังจ้างแรงงานเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่าโยกย้ายมาจากกลุ่ม SME บางส่วนนั่นเองยิ่งหากเทียบตัวเลขเปอร์เซ็นต์การขึ้นค่าแรงในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เฉลี่ยสูงกว่า 60% ถือว่าสูงกว่าการปรับขึ้นในครั้งนี้อย่างมากค่ะแม้ว่าบริบททางสังคมและเศรษฐกิจเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่เหมือนในปัจจุบันแต่ฝ่ายสนับสนุนนะคะมองว่ากลุ่มนายจ้างเนี่ยก็สามารถรับมือได้ไม่ต่างจากในอดีตและมองว่าภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนักค่ะการขึ้นค่าแรงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยแต่ขณะเดียวกันนะภาครัฐเนี่ยก็ต้องมีมาตรการเป็นรูปธรรมเพื่อเยียวยานายจ้างที่ได้รับผลกระทบรวมถึงควบคุมราคาสินค้าด้วยค่ะข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ